ฝันเห็นลิง ช่วงนี้คุณมีหน้าที่ภาระหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ จะมีเรื่องเครียดและกดดัน ก่อนจะไปฟังความหมายของทำนายฝัน ฝันว่าเห็นลิง ฝันว่าเห็นลิงเป็นฝูง หรือฝันว่าเห็นลิงหลายตัว เลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นลิง ทำนายฝันว่า ช่วงนี้คุณมีหน้าที่ภาระหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ จะมีเรื่องเครียดและกดดัน คนในบ้านอาจจะมีเรื่องสุขภาพต้องระวังเป็นพิเศษ ดวงด้านความรัก คนที่ยังโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงมีคนเข้ามาคุยกับคุณเยอะ และจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า คุณควรจะคบคนที่มีอายุไล่เลี่ยกับคุณให้มากที่สุด ตอนนี้คุณมีคนในใจแล้วด้วยสิ คนมีคู่ช่วงนี้งอนกันบ่อย ควรจะใช้เหตุผลและความอดทนให้มากๆ ดูดวงด้านการงานการเงิน การงานของคุณช่วงนี้หากเริ่มต้นงานใหม่ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่งานอาจจะต้องหนักต้องอดทนเอาซะหน่อย เจ้านายจะเห็นใจ หากคุณเลือกระหว่างการทำงานกับการเรียนต่อ ควรขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ เป็นชายหรือหญิงก็ได้ รูปร่างท้วม ผิวขาว เลขนำโชค 8 3 3 0 9 1 9 3 3 5 1 8 9 0 3 6 ฝันเห็นลิงเป็นฝูง ทำนายฝันว่า อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจนิดหน่อยทำให้กิจวัตรประจำวันไม่ราบรื่น ช่วงนี้คุณจะเริ่มมีโชคและจะเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ดูดวงด้านความรัก คนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงมากทีเดียว ระวังการบริหารเสน่ห์ของคุณด้วย เพราะอาจจะทำให้เกิดรถไฟชนกัน เกิดปัญหาตามมาได้สำหรับคนมีคู่ความรักของคุณยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในสถานะไหน ยังระบุตำแหน่งไม่ได้ ดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้หากใช้จ่ายอะไรก็ต้องรู้จักประหยัดจะหน่อย เพราะจะมีโอกาสเงินขาดมือให้ระวังให้ดี หากต้องการย้ายงานเปลี่ยนงานจะรู้ผลเร็ววันนี้ จะได้รับข่าวดีอย่างที่ต้องการ การงานจะมีคนคอยสนับสนุนและจะประสบความสำเร็จ เลขนำโชค 6 8 5 2 4 4 8 9 1 1 1 2 3 0 0 3 เพื่อนๆเคยฝันเห็นลิงหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ